รื่องอะไรดีเอางานนี้ก่อน
อุ๊ยคิดถึงจังเลยอ่ะ
ครับ
ครบรอบ birthday ยี่สิบห้าปีโออิชิครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้ครับ
เดี๋ยวครับปีกทีชีครับผมเป็นไงบ้างกับงานวันนี้
แล้วก็เราก็เคยแบบทำงานกับโออิชิมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือเสาบ้านเราเนี่ยก็น่าจะเป็น
เสาโออิชิ
ใช่เป็นเสาโออิชิครับเราก็จะมีตาปั๊มปั๊มไว้ว่าใครให้เรามาใครให้เรามาแต่วันนี้เรามาโออิชิโออิชิให้เรามาครับ
ครับ
อ่า
งานความลูกค้า
อ่าความรู้สึกของเราที่มาได้ร่วมงานทั้งสองท่านเลย
ครับก็ดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของโออิชินะครับ ก็ที่จริงเราสองคนเนี่ยทำงานกับโออิชิเนี่ยมานานมาก ๆ อย่างที่ปะปีบอกไปแล้วโออิชิก็
ครับ
จัดกิจกรรมดี ๆ ตลอดเลยที่ทำให้เราได้มาเจอแฟน ๆ แล้วก็แล้วก็ผลิตเอ่อเครื่องดื่มที่มีคุณภาพแล้วก็อร่อยมาด้วยให้ทุกคนได้กินกันเลย
ครับ ใช่ครับ
อ่าของเราด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจมากๆครับคือก็อย่างที่บอกไปเราเริ่มทำงานกับโออิชิมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หก ปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานกับโออิชิมาทุกๆปีนะครับก็ดีใจมากๆที่เขามาเล็งเห็นเราแล้วก็ใช้เราในการทำงานอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เต็มที่แล้วก็มีอะไรที่ให้เราช่วยเหลือเราก็พร้อมจะช่วยเหลือทุกครั้งนะครับ
ใช่ครับ
งั้นอยากให้อวยพรทั้งสองคนเลยนะอยากให้อวยพรโออิชิหน่อย
ครับ
ครับก็ขอให้โออิชินะครับเอ่อเฮงเฮงปังปังๆ แบบนี้ไปทุกๆ ปีนะครับ แล้วก็ขอให้ผลิตเครื่องดื่มที่มีคุณภาพอร่อยนะครับ ให้แก่ทุกคนในประเทศไทยแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวนี้โออิชิเนี่ยไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยด้วยก็คือมีแบบว่า
มีแบบ ทั่วเอเชียเลย
ทั่วเอเชียเลยนะครับ ขอให้ปังๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมก็ขอให้คือของดีอะครับอยู่มาได้ ยี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่จะไปต่อ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ไม่ใช่เรื่องยากครับก็ดีใจด้วยนะครับที่วันนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับก็ผมจะรอ birthday ทุกๆปีนะครับแล้วก็อยากมาร่วมงานในทุกๆปีเหมือนกันนะครับผมอันนี้เหมือนขายงานตัวเองเลยขอบคุณครับ
เออโอเคอ่ะมา
โอเคครับ
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงบ้านว่าเออเหมือนว่าอยู่อยู่ที่มานานมันเป็นบ้าน
มีบ้าได้ยังครับ โอเค
เราสองคนกำลังทำบ้านนี่เหรอ
ใช่ครับ
เออ
เออเป็นไงบ้านบ้านเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ของออฟเนี่ย โครงสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ตอนนี้กำลังเอ่อขึ้นผนังครับ
หมายถึงว่าคือซื้อที่ใหม่ปลูกเองนะคะ
ซื้อที่ปลูกเองใช่ครับลงเสาทำนู่นทำนี่เลือกเหล็กคอนกรีตอะไรเงี้ยครับ
เออ ขัดลงลงรายละเอียด detail ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากประหยัดครับถ้าเรารู้เยอะเราจะรู้สึกว่าอะไรมันถูกได้ก็ถูกไว้ก่อน
อย่าบอกพี่ว่าออกออกแบบบ้านเองด้วยนะ
ก็ไม่จ้างจ้างจ้างออกหน้าบ้านเองก็เบี้ยวไปเลยไม่ได้ครับ
ไม่แต่ว่าคือทำไมถึงเลือกทำเล
ตรงนั้นเหรอครับอ๋อเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย
บ้านใหม่ใช่
ใกล้โรงเรียนครับใกล้โรงพยาบาลครับ
อ่า
แล้วก็ เข้าออกได้สามทางก็เลยรู้สึก
อ่า
เออ
ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมันสะดวกสบายดีครับ
คิดถึงอนาคตครอบครัวเลยเหรอใกล้โรงเรียนเนี่ย
แปลว่า ใช่กำลัง
ใช่ก็เผื่อไว้เลยเผื่อไว้หมดทุกอย่างเลยครับเอาจริงๆก็มันก็ต้องดูไว้เพราะว่า
เออ
เราเราแบบ เราลงทุนอ่ะอ่าฮะเราก็อยากให้มันแบบดีที่สุดนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ตอนนี้ก็คือ จะเสร็จประมาณเมื่อไหร่ยังไงคะ
โอ้ยยังไม่รู้เลยครับ
ตั้งเป้าไหมคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
คิดว่าคาดว่ารวม interior แล้วเนี่ยน่าจะปลายปีหน้าครับ
บานปลายแน่นอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่พี่ออฟพี่ออฟรู้ใช่ไหมคะว่า
แล้วตอนแรก
อ่ารู้ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
เวลาทำบ้านเออมันจะต้องแบบ
ใช่ครับ บ้านแค่ตัดโคครับก็บาน
อ่า
แค่นั้นเองครับก็
ตอนนี้ตอนนี้เรายังคุมได้ไหมเอ่อ
คุมได้ครับตอนนี้ยังคุมได้อยู่ครับคุมได้อยู่เพราะว่าเราเราได้ผู้รับเหมาที่ดีครับเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เราไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลย
ค่าใช้จ่าย อ่าฮะ
แต่ตั้งเป้าไหมคะตั้งงบไว้ไหม
ใน ตั้งงบไว้ว่าทั้ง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 ที่ดินทั้งตัวบ้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่เราตั้งตัวเลขกลมๆไว้
คุมคุมไว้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 
เป็นหลัก
ยี่สิบ
สิบ
สามสิบห้าสิบ สี่สิบ
สี่สิบโอ้ยแปลว่าคือตั้งใจว่าบ้านคือจะเป็นแบบ
บ้านของครอบครัว
เออเป็นแบบนี้
มา
คิดว่าครับถ้าสมมติเสร็จแล้ว
ไปเลย
เอาแม่มาอยู่เอาอะไรมาอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้มันเป็นแบบเออใหญ่ๆไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอย่างสไตล์ของบ้านนี่เป็นรูปแบบไหนครับ
ในเออ
อย่างเรานี่เราเป็นคนที่แบบไว้นี่อ่ะ
คือผมเรื่องเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ไหม อ่ะใช่
บ้านให้ขาวๆโล่งๆเพราะว่าผมอยากให้มันแข็งแรงแล้วก็
เออ
ได้เยอะ หมายความว่าเราจะไม่ built-in เยอะเราจะซื้อมาใส่ซื้อมาใส่ซื้อมาใส่อะไร
อ่า แต่เราค่อนข้างเป็นคนที่มีหัวดีไซน์ไงในการอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็ก็ชอบครับแต่ว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราอยู่กับอะไรแล้วเราเบื่อง่ายครับเออในพวกไอ้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ยครับถ้าเราเบื่อเราแค่หยิบออกแล้วเอาอันใหม่ใส่เอาเอาอันใหม่ใส่
เฟอร์นิเจอร์ อ่า งั้นแสดงว่าคุยกับสถาปนิกนานสิว่าจะต้องเอาแบบนี้เผื่อมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งครับออกแบบปีหนึ่ง
คุยกับสถาปนิกปีนึงเลยเหรอ
นานไหม
นาน
นาน
เราไม่มีเวลาให้เขาเราทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับเออโอ้ย
อ๋อ อืม อ๋อแต่จริงๆนานนะคะเพราะว่าโดยปกติเขาจะแบบมีแบบวางเออ
ครับ แป๊บดงแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมาแต่เราค่อยๆไปครับเพราะว่าเราก็เก็บเงินด้วยครับ
เออใช่ใช่ เออ
อ่าฮะเราไม่ได้รีบครับนี่บ้านเสร็จเร็วนี่ไม่ได้ดีใจนะครับ
อ่ะ
เศร้าเหมือนกันเพราะว่าต้องรีบหาเงินครับคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะดีใจที่บ้านเสร็จเร็วใช่ไหมครับเขามีเงินครับเราทำงานเราก็ต้องค่อยๆไปอะไร
อ่ะ
เออ
พี่กันยืนยิ้มเลยเนี่ยของพี่
อ่
ครับ
กันก็ทำ
า
วันนี้ดีกว่า
เหมือนกัน เออของเขายังไงของเราแบบไม่ธรรมดาแล้วเราอ่ะ
เนี่ย
ไม่เราเรื่อยๆครับ
อ่าเล็กๆกี่ร้อย
เออ ไม่แต่คนจะบอกว่าบ้านพี่กันจะต้องติดแกรมเหมือนกันหรือเปล่า
เออใช่เออนั่นแหละ
ไม่กันไม่ได้ติดแกรมบ้านก็ไม่ได้ติดแกรม ก็เรื่อยๆแต่กันอ่ะซื้อเป็นเออโครงการไงก็เลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องแบบปะปีที่จะต้องแบบว่าต้องดูนู่นดูนี่ดูนั่นเราก็มีเข้าแบบมาให้เขามาเช็คก่อนที่เราจะมอบบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ต้องดูจริงๆก็น่าจะเป็น
อ่า
interior ข้างในอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาทำใหม่ทำข้างในใหม่ชั้นหนึ่ง
ใช่เพราะการต้องทำเพราะว่าตอนนี้มันเป็นบ้านเป็นบ้านเปล่าใช่มันไม่มีอะไรเลยใช่
แต่ว่าคือวางไว้นะคะว่าอยากได้แบบสไตล์แบบ
สไตล์แบบไหน
มีครับก็ไปคุยกันมาสองรอบแล้วก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ครับไม่ได้รีบครับใช่ไม่รีบ
แต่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 การที่ขอคำยืนยันนี่จะยืนยันว่าเราไม่ได้ติดแกรม
ไม่ติดแกรมไม่ติดแกรม
<laughs> ไม่ใช่บ้านเรานี่แบบโอ้โหเข้าไปแบบ
ไม่ติดแกรม ไม่ไม่ติดแกรมใช่
เออแต่ตั้งงบไว้เท่าไหร่คะบ้านเรา
ยังไง
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนะ
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ้าน
เออ
บ้านอีกราคา
เอางี้เอางี้
เอา
หนึ่ง
เออ
งี้พี่เอาว่า
แพงกว่าผม
เออ
ว้าว
ไม่บ้านมันบ้านมันมันอีกราคาหนึ่งแล้วก็ค่าออกแบบมันก็อีกราคาหนึ่งพอมารวมกันมันก็เลยอ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวนะพี่การของพี่การเนี่ยเป็นแบบรูปร่างแห
เป็นรูปร่างแล้วที่จริงถ้าเราไม่ซีเรียสมากนะครับ สามารถเอาฟูกแล้วก็ติดแอร์แล้วเข้าไปอยู่ได้เลยติดผ้าม่าน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำบ้านเราครั้งหนึ่งอะ
เออ
แต่ก็มีฉุกคิดนะว่าพอเห็นราคาว่าเราต้องแบบว่า
ใช่
ออกแบบเท่าไหร่เราก็หรือว่าเราจะนอนแบบนี้ไปก็ได้
หรือว่าเราจะซื้อฟูกอะไรอย่างเงี้ย
เออเราจะซื้อฟูกแล้วเข้าไปอยู่ติดม่านติดแอร์แล้วเข้าไปอยู่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเราไม่รับแกลบ
ไม่ไม่ glam ไม่ glam
ย้ำอีกย้ำอีกที
ทุกคนทุกคนจะแก้
ทุกคนเอาจริงๆมันไม่ glam เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
เออใช่
อ๋อยห้องห้องห้องเก็บของกันใหญ่มาก
ไม่ พี่สงสัยอย่างเดียวว่าระหว่างห้องนอนกับห้องห้องเสื้อผ้าไหนใหญ่กว่ากัน
เพราะว่าชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นของกันหมดเลยมันก็จะมีแบบเป็นใช่เป็น
เอาแล้วเออได้ได้พูดคุยกับน้องสาวไหมคะเขาเอาสอง
เออเรื่องออกแบบนู่นนี่ครับไม่พิมพ์ให้กันเลือกเลยครับใช่
เออว่า เออ ก็คือเลือกเสร็จสับกระบวนการเรา
ใช่กันเลือกทุกอย่างใช่
แล้วกับป่าปีเราไม่ได้คุยกันบ้างไหม
มี
ทำ
ก็มี
คุยบ้างมี
บ้าน
เอา
ปรึกษากัน
นะห้องห้อง
จริงๆตอนซื้อบ้านตอนแรกไม่ได้บอกปะปีด้วย แต่ปะปีอะไปคุยกับเออพี่ที่ค่าย
ใช่ คนเออพี่ที่บัญชีครับแล้วก็คุยบัญชี
ใช่บัญชีที่ค่ายเราก็รู้รู้ว่ากันอาจจะซื้อบ้านแล้วเขาก็เลยมาถามกันว่ากันซื้อบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับแล้วดูดีหรือยังดอกเบี้ยเท่าไหร่ธนาคารอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ผ่านมาก่อนไงครับเราก็ทำเรื่องมาก่อนเราก็แบบเออดูดีๆเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันสูงเราก็อยากให้เขาได้ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วแล้วเราเชื่อเขาไหมคะ
โอ้ยเขาเร็วกว่าผมเยอะ
อ่า
ผมตอนผมพูดปุ๊บเขากู้เสร็จแล้ว
อ่าแต่เหมือนบ้านเขาจะได้อยู่ก่อนเรานะเพราะเขาเออแค่แค่ interior อย่างเดียว
ใช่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 ครับดีแล้วดีแล้วครับให้เขาอยู่ก่อนดีแล้ว
มีปรึกษาปัญหาการสร้างบ้านบ้านกันไหมคะแบบว่ามาถกกัน
คือตอนนี้กันยังไม่ได้อยู่ในในช่วงที่เริ่มทำเขากำลังออกแบบเรื่อง interior อยู่
อ๋อ
แล้วผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มต้น interior ก็เลยยังไม่ได้คุยกันตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าเราจะคุยกันแค่ตอนที่ที่เขาเริ่มซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าว่าเอ้ยเป็นยังไงดีแล้วออกแบบราคานี้โอเคไหมต่อตารางเมตรเท่าไหร่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
มีแบ่งพื้นที่แบบว่าเอ่อโซนของงานของอะไรแบบรับเพื่อนมาเวลามาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ของผมมี
อ๋อมี
ของเขา
โซนเพื่อน
ผมมี
อะไรอย่างเงี้ย
โซนนอนตอนรับเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ผมมีห้องนอนคนที่
ให้ให้ใครปะคะ
แขกแขกแขกรับเชิญ
แขกแขก
แขกแขกแขก
อ่า
ต่างๆสองห้อง
อุ้ยสองห้องเลยเหรอ
อ่า สองห้องเลยเหรอ
เพื่อนเยอะ
เออ
ไม่เอาจริงๆเราอะทำบ้านเพื่อให้คนมาหาเรา
เออ
เราไม่คนไม่ชอบออกจากบ้าน
เออ
ถ้าสมมุติใครอยากเจอเรามาหา
เออ
เข้ามาบ้าน
เราได้ ใช่
แล้วบ้านบ้านกันนะคะ มีแบบว่าให้ป๊อปปี้
มีไหมคะเพราะเพราะการกับเพื่อน
รับแขกไหมบ้านนี้รับแขก
แขก
เยอะ
ไหม
กันมีกันมีห้าห้องนอนนะครับแต่ว่ากัน
นะ โอ้ย
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
อยู่
กันกัน
กันอยู่กันสามคนก็จะมีน้องพิมพ์คุณยายกันอะไรเงี้ย
เออ
แยกหมดเลยไหมแยกหมดเลยไหม
มันก็จะเหลือแยกหมดเลยทุกคนอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือแต่ก็เดี๋ยวจะมีห้องห้องเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้
อ๋อก็เหลือสองห้อง
เออ
อยู่ใช่
ก็คือ
ปีนี้
มีพื้นที่เพื่อบ้านเนาะ
คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
เออปีนี้จะได้อยู่ไปของกันอ่ะ
เสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวดูที่งานเลยครับว่ามัน
ดูที่งานกันดูที่งานอะไรงานอะไร
คืออะไรอ่ะงานอะไรอ่ะ
ก็หมายถึงว่าก็ที่งานไงถ้าเรามีงานไปเรื่อยมันก็ยิ่งแบบอ๋อ
อ๋อเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วขึ้นทุกอย่างมัน
ใช่
มันก็เลยจะแบบว่าออกแบบได้แบบเออเร็วขึ้นอะไรอย่าง
ใช่ครับ
คือตอนนี้ถ้าเห็นออฟการออกงาน
เงี้ย
ขยันมากก็คือ
เยอะหรือว่ารับอะไรเยอะ
อย่าแปลกใจ
อย่าแปลกใจ
รู้สึกปะเราว่ามันสี่วันติดอ่ะ
อ้า
เออรู้สึกว่าฉันยังรู้สึกเลย ใช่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 
ก็คือแต่รับได้อีกใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญห
เรื่อยๆครับ
Of course
สสปอนเรื่องบ้านจะเข้าก็ไม่ติดเนอะ
มาได้เลยครับ มาได้เลย มาได้เลยครับ
กระเบื้องหลังคาอะไรมาได้หมด
มาได้หมด
อะไรครับ
ตอนนี้ค่ะ
แอร์
interior ทุกอย่างตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยครับ
อ่า
น้องกันล่ะคะ
พูดเลยพูดเลยพูด
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
เออ โซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เปิด
แอร์
อ่าเปิดโอกาสได้หมด
เฟอร์นิเจอร์
เดี๋ยวจะทำคลิปให้อย่างดีเลย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง TikTok ให้เลย
ไม่แผ่วเลยนะ
ใช่ไหม
สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็แพงนะเราต้องขอแล้วแหละเออ
ตอนนี้ยังไม่รู้จะไปอึตรงไหนเลยครับ
อ่าอ่าทำอาหารทำอาหารทุกอย่างได้หมดเลย
ห้องครัวก็แพง
เข้าได้หมด
โอ้ยที่ดูดควันอยู่ตรงไหนนะ
อ่า
ครับผม ตายตายแล้วขอโทษทีครับขอโทษที
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้ยชี้เลยพูดนิดเดียวเลยขอโทษครับ
โอ้ยชิคเข้าได้ไหมคะ
เข้าได้
ได้
ได้